สวัสดีครับ วันนี้ K&K มอเตอร์ไซค์นะครับ เสนอกันนี้เลยครับ มาจิต้า 150cc นะครับ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ นี่เลย รถเดิมๆดูรอบคันเลยครับ รอบคันเลย ดูเลย อันนี้เครื่องเดิมๆนะ โอ้โหรถแบบโคตรเดิมอ่ะคันนี้ รถสะอาดรถสะอาด ช่างไปฝั่งนู้นเลยครับ
ครับผม
อ้อมไปฝั่งนู้นเลย ดูเสียงเครื่องนะครับ มาดูนี่ครับจ่อเครื่องเลยให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ นี่รถคันนี้แม่งเฟี้ยวจริงๆ ดูดิโอ้โหเครื่องนิ่มๆเลย
ใส
สวยๆเลยคันนี้ เดี๋ยวเทสระบบไฟ
เช็ค
ฝั่งซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยว ฝั่งขวา แต่ติดปกตินะครับเอกสารครบโอนนะครับคันนี้ขายอยู่ 18,500 บาทนะครับ เอกสารครบโอนภาษีไม่ขาดนะครับ เนี่ยสภาพเนี่ย 18,500 บาทนะครับ
เท่าไหร่นะครับ
18,500 บาทครับฟังไม่ผิดนะครับ
แล้วบอกที่ไหนครับ
ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับติดต่อ
แล้ว
08ห้า109สี่650 นะครับ ต่างจังหวัดส่งได้นะครับโทรมาคุยกันนะครับ เบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ add ไลน์มาเดี๋ยวส่งพิกัดให้
ขอบคุณมาก ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณที่สนใจนะครับ